รู้กันหรือยังว่า Facebook เขาอัปเดตวิดีโอสั้นแล้วนะ ชื่อว่า Reels แล้วเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลย ครับมาดูกันเลยเห็นไหมครับ นี่ไงนะคลิปเห็นไหมครับอยู่ซ้ายมือคลิป Reels นะคลิปนี้สั้นๆเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยแล้วมาดูกันว่าทำยังไงบ้างคลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าเราจะอัปเดตวิดีโอ เราเตรียมไว้แล้วเราก็ดาวน์โหลดเข้ามาได้เลย หรือเราจะทำคลิปสดก็ได้นะ เราใส่เสียงเพลงเห็นไหมครับเรามีฟังก์ชันเยอะเลยนะความยาวของคลิป 30 วินะแล้วก็ความเร็วนะเอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่ได้เลยครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ตื่นเต้นไหมนะโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ Facebook พัฒนาต่อเนื่องครับ เราเป็นผู้บริโภคนะ เราลุยทุกฟังก์ชัน ทุกแพลตฟอร์ม ลองทำดูนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจคอมเมนต์แล้วแชร์ให้เพื่อนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอให้ดังขอให้ปังกันทุกคนนะครับ